สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวด่วนจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับหลังจากที่ประกันสังคมได้ประกาศให้เปิดเช็คสิทธิ์มาแล้วนะครับแต่ล่าสุดนะครับทางประกันสังคมได้ออกมาประกาศเลื่อนเช็คสิทธิ์ม40นะครับสำหรับ19จังหวัดออกไปเป็นวันที่7กันยายน2564นี้นะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับใครมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับประกันสังคมนะครับประกาศเลื่อนการเช็คสิทธิ์ม40เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทออกไปนะครับเป็นวันที่7กันยายนนี้นะครับโดยกลุ่มม40 19 จังหวัดนะครับโดย3จังหวัดแรกที่ลงทะเบียนและจ่ายเงินตั้งแต่วันที่1ถึง24สิงหาคม 2564 นะครับและกลุ่มที่2ก็คือ16จังหวัดหลังที่ลงทะเบียนและจ่ายเงินตั้งแต่วันที่4ถึง24สิงหาคม 2564 นะครับสำหรับ2กลุ่มนี้นะครับที่ลงทะเบียนและจ่ายเงินไปแล้วยังไม่ต้องเช็คสิทธิ์นะครับท่านใดที่ไปเช็คสิทธิ์แล้วขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าระบบยังไม่ได้นำรายชื่อมาประมวลผลนะครับให้ทุกท่านที่ลงทะเบียนไว้ไปเช็คสิทธิ์อีกครั้งนะครับในวันที่7กันยายน2564นี้นะครับส่วนคำถามที่ว่าเงินเยียวยานั้นจะเลื่อนหรือไม่นะครับคำตอบก็คือเงินเยียวยาไม่เลื่อนนะครับก็ยังเป็นกำหนดการเดิมคือช่วงกันยายนนะครับเหมือนเดิมนะครับก็สบายใจได้นะครับก็หมายความว่านะครับใน19จังหวัดที่ลงทะเบียนและจ่ายเงินม40ไปแล้วนะครับยังไม่ต้องเช็คสิทธิ์นะครับให้ไปเช็คสิทธิ์อีกครั้งในวันที่7กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับส่วนเงินก็จะจ่ายกลางเดือนกันยายนเช่นเดิมนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับที่นำมาแชร์ให้ได้รับทราบกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารนะครับหากมีความคืบหน้าก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ